กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีและสวัสดี FC บ่สุผู้สุคนเนาะพี่น้อง โอ้พ่อแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยมุงหลังคามื้อนี้พี่น้อง รอบแรกเนาะ
แม่น
จักสิจังไดพี่น้องเอ้ยจักสิแลบบ่แลบมื้อนี้ จังไดก็พาเบิ่งพาชมนำกันพี่น้อง
ตอนนี้กำลังจับน็อตปะลุงเอ้ย
เนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็มุงได้หลายแผ่นเติบแล้วปะลุงเอ้ย
ใกล้ๆเติบเลยพี่น้องเอ้ย มา
ตอนนี้กำลังสิเอาแผ่นขึ้นมาอีก กำลังเอาแผ่นขึ้นมา
ทางใดทางเกียน
เอาขึ้นมาแล้วปะลุงเอ้ย ตอนนี้กำลังสิจับน็อตอีก แปลงใส่ให้เที่ยงๆ
โอ้ย เหยียบเข้าไปก็บ่ได้ดอก มันสิบุกลงสิหัก
กำลังจับน็อต
เออ ไปไหน เออ เดี๋ยว เดี๋ยว จังไหนจึงตู้ใส่ เดี๋ยว เดี๋ยว ใส่ตู้ใส่ ได้บ่ เพียงบ่นี่ เออ จังไหน
กำลังใส่น็อต
ได้บ่ ฮะ
กำลังจับน็อต แปลงเสร็จเรียบร้อยลุงเอ้ย เซิงกับเพียกเลยก็จับน็อตเลย
ถึง ถึงไม้ซ้ำ หึ มันบ่ถึงไม้ มันสูงโพด น็อตมันบ่ถึง
ตอนนี้กำลังใส่ กำลังจับ กำลังหันใส่
สี่น็อตเรียวพี่น้องเอ้ย กูน้องแพรไปอยู่ทางตลาด มันยื่นแป้นให้ ยื่นไม้อันให้เนาะ
ยื่นแผ่นให้
กับสว่านมีอันเดียว <laughs> ไว้ใส่อันเดียวพี่น้องเอ้ย บ่มีหลายอันเนาะ
แม่น กำลังสิเอาแผ่นขึ้นมาอีกปะลุงเอ้ย
มา
กำลังเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาแล้วปะลุงเอ้ย กำลังแปลงใส่บัดนี้ จับน็อตอีกปะลุงเอ้ย
เป็นไง
กำลังแปงใส่อีก
ไปไหน
นี่ก็เทิงจับน็อตอีก
ไป ว่าไหน ไหน ว่า กูน้องแพรกูแน่อยู่หลุมพี่น้องเอ้ย
กำลังจับ เรียบร้อย
มุงรอบแลงพี่น้องเอ้ย มันแดด ไปจัดรอบแลงเนาะ
แม่น
คาดว่าคือสิแล้วอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
กำลังตีใส่ ตอนนี้ก็ใส่ใกล้สิแล้วแหละปะลุงเอ้ย
นี่อีกแผ่นหนึ่ง สองแผ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ใกล้สิแล้วแล้ว
ใกล้แล้วปะลุงเอ้ย
โทรโข่งทางวัดเปิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้กำลังใส่ไป ยังอีกแผ่นหนึ่ง
พี่น้องเอ้ย ทางเฮานี่ก็ยังบ่ได้เซาเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเปิดอันนี้ถือว่าค่ำเติบแล้วได้ปะลุงเอ้ย เพิ่นจะเปิด กำลังจับไป
เฮาใส่น็อตนี่ ความหมายว่าเฮาใส่น็อตนี่พี่น้องเอ้ย มันสิรับประกันการรั่วหลายกว่าเหล็กตะปูอีกเนาะ
แม่น
ใส่ตะปูนี่สิรั่วหลายกว่าพี่น้องเอ้ย เปอร์เซ็นต์รั่วนี่ แต่ว่า 40% พุ้นแหละพี่น้อง แต่ว่าใส่น็อตนี่ แต่ว่ารั่วนี่ก็อย่างเก่งก็ 10% พี่น้อง เพราะว่ามันมียางฮองแล้วก็แบบเฮาหันเข้าไปแล้วมันก็สิยกขึ้นมาเนาะ
แม่น
มา
เอาขึ้นมาอีกปะลุงเอ้ย
ขึ้นไปใส่รถ ขึ้นไปใส่รถ ลูกค้าพวก
ตอนนี้กำลังเอาแผ่นมุงขึ้นมาอีก
จะปาดได้แล้วป่ะ
กำลังเอาขึ้นมา
เอาละ
ตอนนี้กำลังใส่
นี่เนาะพี่น้อง บัดนี้ก็แล้วเรียบร้อย สำหรับงานมุงหลังคา โอ้ พ่อน้องบิวเพิ่นก็เปลี่ยนกระเบื้องพี่น้อง กระเบื้องมันแตกมันแหย่เนาะ ทางนี้
สวัสดีพี่น้อง
กระเบื้องมันแตกมันแหย่พี่น้องเอ้ย น้องชาติก็ขึ้นมาเป็นลูกมือพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วเนาะ นี่ ถือว่าแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สำหรับมันแผ่นมุง ก็ยังเหลืออยู่แผ่น ยังเหลืออยู่ประมาณสองร่องพี่น้องเอ้ย จั่งสิซ้ำกับเฮือนใหญ่ มื้ออื่นจั่งสิเอาใส่อีกเนาะ มื้ออื่นจั่งสิเอาใส่อีกแผ่นหนึ่งพี่น้องเอ้ย ถือว่าแล้วเรียบร้อยบัดนี้เนาะ ใส่ไม้แป้นไม้หยังถือว่าจบสำหรับงานมุงหลังคาพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ ยังเหลือส่ำนี้แหละพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ย ถือว่าเสร็จเรียบร้อยเนาะ งานหลังคาเฮา นี่เนาะ อันนี้ก็ด้านลุ่มพี่น้องเอ้ย ด้านลุ่มก็สิประมาณนี้เนาะ ถือว่าแล้วเรียบร้อย งานหลังคาเฮา ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ เรียบร้อยเป็นที่สวยงามเลยพี่น้องเอ้ย บาดนี้ โอ้ย ยังเหลือแผ่นหนึ่งพี่น้องเอ้ย ทางส้นสุดพุ้นเลยเนาะ จั่งสิได้ใส่ไม้แป้น อันฝาลมพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วก็หยุดพักก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่ก็มานั่งเบิ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ย มานั่งแยงเบิ่ง มื้ออื่นเฮาจั่งสิรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชัดๆ พี่น้องเอ้ย ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใดเนาะ มื้ออื่นถือว่าแล้วเสร็จเรียบร้อยเบิดทุกอย่างเลยพี่น้อง นี่ อันนี้ทางด้านในเนาะ ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมทุกแฮงใจเด้อพี่น้องเด้อ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ น้องสติก็กำลังเก็บเครื่องเก็บของพี่น้องเอ้ย ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดเลยเนาะ สบายดีพี่น้อง